สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาให้อาหารปลานะครับ ในเขต พระราชทานนะครับ ให้อาหารปลาที่วัดสุธาโภชนะครับ อยู่เขตลาดกระบังนะครับกรุงเทพมหานครครับ อันนี้เป็นปลาคลองธรรมชาตินะครับคลองนี้จะเป็นคลองลำปะทิวนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งระบายน้ำ จากด้านเหนือนะครับ ลงสู่แม่น้ำบางปะกงนะครับ คลองนี้เป็นคลองลำปะทิวนะครับ เป็นคลองธรรมชาตินะครับ นี้เป็นเขตอภัยทานนะครับ วัดสุธาโภชนะครับ เขตลาดกระบังนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ มาให้อาหารปลาเขตอภัยทานกันครับ คลองปลาคลองธรรมชาตินะครับ ครับมาเดินชมบรรยากาศนะครับ การให้อาหารปลาในเขต อภัยทานนะครับ เป็นคลองเป็นปลาคลองธรรมชาตินะครับ ให้อาหารปลาเขตอภัยทานนะครับ คลองนี้เป็นคลองธรรมชาตินะครับ เป็นคลองลำปะทิวนะครับ เป็นคลองระบายน้ำ ส่วนหนึ่งจากทางเหนือนะครับ ไปลงแม่น้ำบางปะกงนะครับ ซึ่งอยู่เขต ลาดกระบังนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ จะมีปลาธรรมชาติเยอะนะครับ เป็นปลาที่อยู่ในเขตอภัยทานนะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่ มีเก้าอี้นั่งนะครับ ให้อาหารปลาแบบสบายๆเลยนะครับ ให้อาหารปลาเขตอภัยทานนะครับ เป็นปลาธรรมชาตินะครับ ซึ่งมีเยอะมากนะครับ เป็นปลาคลองธรรมชาติครับ คลองนี้เป็นคลองลำปะทิวนะครับเขตลาดกระบังนะครับ ที่นี่นะครับมีที่ให้นั่งอย่างสบายเลยนะครับ มีเก้าอี้ให้นั่งนะครับ จะพาชมบรรยากาศนะครับ นี่พี่เขาให้ซื้อเขาขายขนมปังให้อาหารปลานะครับ
เรื่องของฟรีตกหน้าปากซอย ทางนี้ นั้นมาแล้ว วัวเนี่ย
มีคนให้อาหารปลาตลอดแนวชายคลองเลยนะครับ จะมีที่ให้นั่งครับ มีหลังคาร่มอย่างดีครับ นี่เป็นขนมปังนะครับ ที่ให้อาหารปลานะครับ นี่เป็นบริเวณที่ให้อาหารปลานะครับ ไป
มันเป็นผู้ของใคร
นี่เป็นบริเวณให้อาหารปลานะครับ มีหลังคาอย่างดีนะครับ นะครับเป็นที่นั่งให้อาหารปลานะครับ นี่หลังคาอย่างดีนะครับ ให้อาหารปลานะครับ คลองธรรมชาตินะครับ วัดสุธาโภชเขตลาดกระบังนะครับ ท่านใดมา ให้อาหารปลาได้นะครับเสาร์อาทิตย์จะมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับวัดสุธาโภชเขตลาดกระบังนะครับนะครับปลาจะเยอะมากครับธรรมชาติ นี่ครับขนมปังให้อาหารปลานะครับ ปลาคลองธรรมชาตินะครับ เยอะมากนะครับ มาให้อาหารปลาเขตอภัยทานนะครับ เป็นคลองธรรมชาตินะครับ ปลาเยอะมากนะครับขนมปังให้นะครับ เป็นกระป๋องละ20 บาทนะครับ เขตอภัยทานนะครับคลองธรรมชาติคลองนี้เป็นคลองลำปะทิวนะครับ เขตลาดกระบังนะครับ ซึ่งเป็นเขตอภัยทานอยู่หน้าวัดสุธาโภชนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับจงมีความสุขความเจริญนะครับสิ่งใดให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนครับ ไม่เจ็บไม่จนโชคดีร่ำรวยเงินทองกันทุกๆท่านนะครับ สำหรับไลฟ์นี้นะครับต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
หวัดเจี๊ยบหวัดเจี๊ยบตั้งปกครองแล้วนี่ไก่ไก่ไก่